เอกครับผู้มาความสามารถตัวนิดเดียวแต่ความสามารถนั้นใหญ่เกินตัวครับ และนางเอกครับ น้องบอลเพชรมณีและปิ่นมุกสุดที่รักครับ รถยนต์ทะเบียน 9 กไก่ใบไม้ 4957 ไปที่รถด่วนนะครับ
ยอดชีวันเธอเหมือนสวรรค์ประทานมา ดัง เท วา ส่งเธอให้มาคู่ฉัน ให้เราเคียงคู่ และได้สมปองรักมัน
อยู่ ใกล้ ชิดใช้ ชีวิตคู่กันเป็นพี่เป็นเพื่อนเหมือนเดือนคู่จันทร์เหมือนแสงตะวันคู่ท้องนภา
ดวงใจ
จ๋า
ของฉันที่ควรบูชา ดุจ ผู้สาวองค์กายา กังหาว
น้องเป็นเหมือนดังผ้าขาว
นะจ๊ะ
เมื่อคราวที่ได้ รวมคู่
อยู่ใกล้กันเมื่อสาย สัมพันธ์ชื่นชูจะแต่งเติมแต่งแช่งหน้าดูเป็นสีชมพูอย่าเป็นสีดำ
วันนี้น้องบอลรับมาเป็นชาตรีครับปิ่นมุกรับมาเป็นชาบา นี่คือคู่พระคู่นางอีกคู่นะครับที่เรา
น้องจะ
สนับสนุน
รับรองได้ทุกเช้า
ที่พูดอะไรจงใฝ่จำ
สัญญาจากใจให้ทุกคำที่เขานำข่าวนา
โปรดปราณีให้กับสีภรรยา ให้ สัจจาตอนนี้เธอ คืนนี้
วอนจันให้เป็นสักขี ในห้องมีน้องกับพี่
เมื่อดับไฟน้องนั้นจะได้ ฝันดีฝันใส่ทองของพระของพี่ จะได้บุตรีเป็นสีผู้น
จริงหรือเปล่า น้องจ๋าน้องรับรองได้ทุกเช้า
พี่พูดอะไรจงใฝ่ใจ
สัญญาจากใจให้ทุกคำที่คือผู้นำข่าวนา
โปรดปราณีให้กับสีภรรยา
พูดจริงๆ
ให้ สัจจาก่อนนิทราคืนนี้
วอนจานให้เป็นสักขี ในห้องมีน้องกับพี่
เมื่อดับไฟและน้องจะได้ฝันดีฝันใส่ทองครองพระของพี่ จะได้บุตรีเป็นสีผู้นำ
ฝากความน่ารักทั้งสองด้วยนะครับ น้องบอลและปิ่นมุกนะครับ ขอบคุณรางวัลที่มอบให้
ถ้า หากว่าน้อง ตายไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
จะตามไปไหม พี่จ๋า
ไม่ว่าชาตินี้ ชาติหน้า พี่ ฟันฝ่า ดัน ดน
ถ้าหากน้องเกิดไป เป็นหนุ่ม
พี่จะ พอ พกเป็นไม้
ถ้า หากน้องเกิดไป เป็นใบ
พี่จะตามไป เป็นผล
เป็นมโนรา ที่อยู่ในฝัน
พี่จะเป็นพระ สุทน
ชาตรีและชบา ซึ่งมีภาระซึ่งกันและกัน
พี่บอลรับรางวัลด้วยจ้ะ
รับรางวัลนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณครอบครัว MP ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับรางวัลที่มอบให้ด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆรางวัลน้ำใจที่มอบให้ด้วยนะครับผม
พี่ชาตรี ชบาหวังไว้สักวันหนึ่ง ว่าพี่เนี่ยจะพร้อมและจะทำให้ถูกต้องชบาคนนี้ไม่อยากถูกชาวบ้านนินทาว่าชบาเนี่ยได้เสียกับพี่โดยที่ไม่ทำพิธีอะไรเลยไม่ต้องจัดพิธีอะไรใหญ่โตแค่ทำให้มันถูกต้องก็พอนะจ๊ะ
พี่ก็คิดไว้ ว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องมีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น วันหนึ่งเราสองคนก็ต้องมีลูกวันนั้นพี่คงจะพร้อมมากกว่านี้แต่วันนี้ พี่ยังต้องทำงานเก็บเงินเพื่อจะมาแต่งงานอยู่เลยไม่รู้จะเก็บได้เมื่อไหร่ตอนนี้เพิ่งได้ประมาณ199เองอะ
โอ้โหอีก30 ปีแล้วมั้งไม่เป็นไรจ้ะค่อยๆเก็บช่วยกันเก็บช่วยกันสร้างถ้าพี่สู้ฉันก็สู้เราจะสู้ไปด้วยกันนะจ๊ะ
ได้จ้ะถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เราสองคนไปหางานทำเก็บเล็กผสมน้อยพร้อมเมื่อไหร่เราจะได้ลงหลักปักฐานเป็นครอบครัวเดียวกันสักทีนะจ๊ะ
จ้ะ ได้จ้า
ชีวิตต้องสู้ครับทั้งสองคนนั้นจะช่วยกันทำมากินเพื่อเก็บเงินไว้แต่งงาน ชาตรีและชบา
เอ่ยทางกันไปเอ่ยไม่ได้ ช้า เอ่ยทาง กันไป เอ่ยไม่ได้ช้า สองคน มุ่งหน้า เลยอย่าช้าใหญ่
จะจงรักภักดี เอ่ยไม่ หาย จะจงรักภักดีเอ่ยไม่ หาย ไม่เปลี่ยนใจ ใจมา คง
ทั้งสองเดินทางเพื่อไปหางานทำ และต่างช่วยกันเก็บเงินคนละเล็กคนละน้อยเพื่อเป็นทุนในการแต่งงานในอนาคตข้างหน้านี่คือความรัก ของชาตรีและชบาท่านผู้ชมครับ ฉากนี้เราจะพามาพบกับ นางเอกผู้มากความสามารถครับ